โอเเนะเมนูตอนนี้เฮาจัดเป็นเดือดแป้งเมาโดนตะกินเทันทีเซฟเพื่นเดินทางมาตั้งแต่ทางใส้สมบูรณ์เพิ่นได้มีโอกาสมายามก็ได้มาจัดเป็นเดือดแปง้งซาเพิ่นบ่อยหมด้กินมาโดนแนวว่าสันอ่าสูตรไม่ยังไงบอกขั้นตอนที่จะมีคนอยาอกลองเปลนแบบ,บเป็นยาสอ อันนมจไปขั่วื่องในข้างนันมันซีดมันอับก็ไถ้แวมีเจปุ่งเอาเลือดถาเราผู้ใดรู้เอาเลือดกับมีแต่เอาหนึ่งสองเลยน้ำสองแล้วกับเลือดนึมันสูตรปกติเลยจะมีนบ้าน่สูตรสากุนเขาับอกไล้เนาะอันนี้บ่ต้นข้อีกีตอนนี้เประ่ยนภาคเลยวันมั่นใจกับฟ้าหอยหอมกันว่าตอนที่มันวันเคียงเนี่ยหอยหอยไปแล้วมันซี โบแข่งนะเน<อ>ีเพราะมันจะจับตัวจงน้อยมันคูณจงน้อยอะไรงอยงงวยแล้วนะพอดีจับอะไรนะโอ้โหขาขาโตด้วป็นการแนะนำทีดีเนาะเอามาเดลย